ปึ้งโอเคเอาเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราเทรดด้วยแท่งเทียน Heikin Ashi สมมุติเราไม่ได้ใช้ความรู้อย่างอื่นเลยเดี๋ยวนั่นหลิวเอาตรงนี้ออกแล้วนะเพื่อนๆคงจะ ได้ไอเดียแล้วนะ เรากำลังอยู่กับ GOZ25 นะถ้าเราเทรดตามแท่งเทียน Heikin Ashi เทรดตามสไตล์ญี่ปุ่นเลย เรากำหนดเลยถ้าเป็นแท่งเขียวเราจะเปิด long ถ้าเป็นแท่งแดงเราจะเปิด short ทำอย่างนี้ หน้าที่คุณคือทำแค่นี้ นะถ้ามันยังเนี้ยยังไม่เขียวคุณก็ต้องยังไม่ต้องเป็น long โอเคไหมคุณทำแค่นี้เนี่ยมันให้ทำแค่นี้เห็นไหมเวลาเขียวคุณก็ทำอยู่แค่เนี้ยเวลาเขียวคุณก็ทำแค่นี้แล้วมันแดงคุณก็ short โอกาสที่คุณจะแดงเห็นไหมดูขาขึ้นนะคุณดูขาขึ้นรอบนี้นะ ขาขึ้นส่วนใหญ่มันจะเป็นเขียวถูกต้องไหมก็คือเปิด long โอเคไหมครับแล้วถ้าเกิดคุณเปิดแดงแล้วคุณ short จะเสียตังค์ไหมนิดหน่อยโอเคไหมนิดหน่อยโอเคป่ะยังไงก็แล้วแต่โอกาสที่คุณจะเปิด long โอกาสที่คุณจะเปิด short โอกาสที่คุณจะเปิด long โอกาสที่คุณจะเปิด short trend มาเนี่ยมันให้เงินคุณมากกว่าด้วยแท่งเทียน รูปแบบเดียวเลย indicator ไม่ต้องดู ไม่มีประโยชน์ใดๆเลยนะ ไม่ต้องดู indicator ใดๆทุกอย่างครบจบอยู่ใน Heikin Ashi แท่งเทียนมันจัดการมาให้แล้วนี่คือการเทรดแบบญี่ปุ่นนะหรือถ้าใครดูอิชิมุกุเป็นก็จะยิ่งทำให้ง่ายขึ้นนะอิชิมุกุเนี่ยมันมีจังหวะ follow ให้ด้วย